สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 1143 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าอัศวินเทพ โดยที่ในตอนนี้ก็จะเริ่มเนื้อหามาที่โรงเรียนวารัสซึ่งเราจะได้เห็นว่าโซโล เขานั้นกำลังพยายามอยู่เหล่าเด็กๆที่กำลังเดินตามลูกศรของกุนโกะ และในขณะที่โซโลนั้นกำลังเคาะตัวเด็กๆเนี่ยจู่ๆมันก็ได้มีเถาวัลย์หนามนั้นปรากฏขึ้นซึ่งมันทำให้มือของโซโลนั้นได้รับบาดเจ็บ โรบินและก็ชอปเปอร์ก็เลยตกใจนะมันเกิดอะไรขึ้นนายโดนอะไรแทงนะโซโล ส่วนทางด้านคนยักษ์ในหมู่บ้านเนี่ยก็ได้ส่งหน่วยดับเพลิงไปจัดการไฟแต่พวกเขากลับถูกโจมตีด้วยเหล่าปีศาจจากความฝัน ซึ่งจารุนและก็เหล่าคนยักษ์เมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยพวกเขานั้นก็ต่างตกตะลึงและก็ตกใจสับปะพวกนั้น ซึ่งพวกนามิในตอนนี้ก็ได้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับไฟไหม้ และก็เห็นการที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแล้วเหมือนกัน แต่พากลับไปที่ป่าในตอนนั้นอัศวินเทพทั้ง3คนเนี่ยกำลังนั่งกินอาหารอยู่บนโต๊ะหรูหราซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้กินไปแล้วก็เฝ้ามองเหตุการณ์ไป โดยที่ซัมเมอร์เขานั้นหัวเราะแล้วก็บอกนะว่าเห็นหรือเปล่าสีหน้าตกใจของเหล่าคนยักษ์เมื่อโดนหนามทิ่มน่ะความรักนั้นย่อมมีหนามเป็นธรรมดาอยู่แล้วเธอว่าจริงหรือเปล่าล่ะ แต่ว่ากุนโกะก็ตอบกลับไปนะว่าอย่ามาถามฉัน ซัมเมอร์ก็เลยพูดต่อนะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าเศร้าชะมัดฟังนะกุนโกะความรักนั่นคือความหลงใหลเหมือนกับการที่เธอนั้นกอดหนามหนามเอาไว้ซึ่งมันจะยิ่งมีมากขึ้นเมื่อเธอนั้นเข้าใกล้ มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการเล่นเกมแบบนี้กับพ่อแม่ลูกอีกแล้วเพราะว่าพ่อแม่จะกอดลูกเอาไว้แน่นไม่ว่าจะมีหนามแหลมคมมากแค่ไหนก็ตาม และเหล่าเด็กๆก็จะได้เห็นฝันร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเขาการได้เห็นพ่อแม่ของพวกเขานั้นตายในระยะใกล้แล้วกรีดร้องออกมาเนี่ยมันเป็นการตายที่จะกลายเป็นเรื่องที่มันฮือฮาที่สุดเลยนะ ซึ่งในขณะที่ซัมเมอร์ในกำลังพูดเนี่ยเราก็จะได้เห็นที่มือของเขามีเถาวัลย์นั้นปรากฏขึ้นมาซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยได้มีการเปิดเผยนะว่าซัมเมอร์เขานั้นเป็นผู้ใช้พลังผลอิบะอิบะทำให้เขานั้นกลายเป็นมนุษย์ที่มีหนาม ส่วนทางด้านกุนโกะเนี่ยเธอนั้นใช้ลูกศรทำให้เด็กๆนั้นเดินตามจนมาทำให้เหล่าคนยักษ์ไม่สามารถใช้กำลังในการหยุดเหล่าเด็กๆได้ ส่วนทางด้านกิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นมีความสามารถคิรินซึ่งมีความสามารถในการทำให้ฝันเป็นจริง ซึ่งเราจะได้เห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยเกลือที่ใช้ในการกินของพวกเขานั้นไม่พอก็เลยทำให้ซอมเมอร์นึกถึงเกลือขึ้นมาและกิลลิงแฮมเนี่ยก็ได้ทำให้ซอมเมอร์นั้นหลับแล้วก็หยิบเกลือออกมาจากความฝัน ซึ่งกุนโกะเมื่อเธอนั้นกินอาหารพวกนั้นเธอนั้นก็กินอย่างอร่อยแล้วเราก็จะได้เห็นนะว่าเธอเนี่ยเหมือนกับว่ากลายเป็นเด็กครั้งแต่ว่าอาหารที่มาจากความฝัน มันมีแค่รสชาติที่อร่อยแต่ว่าเราจะไม่ได้รับพลังงานจากอาหารพวกนั้นเลยสักนิด ซึ่งในตอนนั้นซัมเมอร์เขานั้นบ่นนะว่าเกมนี้ไม่เคลียร์ง่ายเกินไป กุนโกะก็เลยเตือนนะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้เพราะว่ามีจักรพรรดิหมวกฟางลูฟี่นี่อยู่ที่นี่แต่ว่าในตอนนี้เหล่าเด็กๆเนี่ยกำลังเดินหน้าไปสู่เปลวไฟไม่ใช่หรือไง ซัมเมอร์ก็เลยบอกนะว่าถ้าเกิดเด็กๆกลุ่มนี้นั้นเคลียร์เกมไม่สำเร็จเราค่อยใช้กลุ่มถัดไปมาเคลียร์เกมแทนก็ได้ แต่ภาพกลับไปที่ Underworld ในตอนนั้นโลกิเขานั้นพยายามขู่นะว่าจะฆ่าทุกคน แต่ว่าลูฟี่เขานั้นก็ได้ใช้หมัดยักษ์แล้วก็ต่อยใส่โลกิด้วยหมัดที่มันเบา ซึ่งมันทำให้โลกินั้นล้มแล้วก็หมดสติ โซโลนั้นก็เลยบอกนะว่าโลกินั้นใกล้ตายแล้ว เขาคิดว่าโลกิแค่พยายามขู่เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้หลุดออกไปจากหินไคโล เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้หนีไปหลังจากนั้น ส่วนทางด้านลูฟี่เนี่ยก็ได้ขอร้องให้เหล่าคนยักษ์ได้ช่วยเหลือโลกิเพราะว่าเขานั้นไม่อยากจะเห็นใครมาตายต่อหน้า พ่อของเกิร์ดเนี่ยก็เลยยอมตกลงในการช่วยรักษาโลกิ และหลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์การย้อนอดีต ที่เราจะได้เห็นโลกิและฮารูดิน อยู่ต่อหน้ากษัตริย์ฮารานซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ฮารานนี่ยังมีเขาของยักษ์โบราณ และโลกิเขานั้นใช้กระบองหนามแล้วก็มีดวงตาที่มีผ้าพันแผลอยู่แล้ว โดยที่กษัตริย์ฮารานเนี่ยเขานั้นบอกนะว่าพวกแกทั้งคู่คือลูกชายที่ล้ำค่าของฉัน ฉันหวังว่าพวกแกทั้งสองเนี่ยจะช่วยการปกป้องเอลวาฟในฐานะทายาทของฉัน ซึ่งในตอนนั้นโลกิเขานั้นตัวใหญ่กว่าฮารูดินไปแล้ว และโลกิเขานั้นสามารถล้มฮารูดินได้อย่างง่ายดายและเขานั้นก็ได้บอกนะว่า ฉันไม่มีทางยอมรับคนอ่อนแออย่างแกเป็นพี่ชายของฉัน จำเอาไว้ว่าแกเนี่ยเป็นแค่เจ้าบ้า และก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อ แกมันก็แค่สายเลือดที่มันแปดเปื้อนก็เท่านั้น แต่ภาพกลับมาที่ปัจจุบัน ในตอนนั้นฮารูดินนั้นโกรธจัด แล้วก็หยิบขวานออกมาเพื่อที่จะฆ่าโลกิ แต่ว่าโลและก็สแตนเซนเนี่ยก็ได้มาหยุดไว้แล้วก็บอกให้รอก่อน อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินอะไรแบบนั้น ฮารูดินก็เลยบอกนะว่าเขาเนี่ยไม่เคยให้อภัยโลกิแม้แต่ครั้งเดียว แถมเจ้านี่ยังพูดจาไม่ดีกับแม่ของฉัน แล้วก็ยังเป็นคนที่ฆ่าพ่ออีกต่างหาก แต่วันในตอนนั้นโลกิเขานั้นก็พูดบางอย่างจะทำให้ฮารูดินเนี่ยต้องมีสีหน้าที่ตกใจ ซึ่งโลกินั้นบอกนะว่าเอาเลยสิ ถ้าแกมีเวลามองที่จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้แล้วก็ ลองมองดูทั่วป่าสิ แล้วก็อย่าบอกนะว่าแม้แต่แกก็ยังคิดว่าฉันเป็นคนที่ฆ่าพ่อเนี่ย และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบ พร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าทีหน้าวันพีชไม่งด โอเค และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ